มาแล้ว มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด นี่ แสงตะเว็น แสงตะวันยามบ่าย 3 นะครับนี่ แสงจัดจ้านมากๆ เลย จวดๆ เลย แดดแดดกำลังเอาๆ ร้อนๆ นี่ก็มะม่วงแก้วขมิ้นเนาะครับนี่ นี่ที่ปลูกเอาไว้หน้าบ้านเนาะครับนี่ ปื๊ด ปลูกต่อเขตปูนนี่ แต่ต้นเขาก็คือจะซื้อมาก็จะเป็นต้นที่เขาตอนแล้วครับนี่ ต้นเขาจะบ่สูงเท่าไหร่เนาะ แต่เขาก็เป็นหน่วยดีมากนี่ นี่หน่วยกำลังพออยู่พอกินเลยครับนี่ หน่วยอวบอวบ อุ่นแล้วแม่ สุดยอด สุดยอด เปรี้ยวขนาดเลยครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนี่ครับนี่ อุ่นแล้ว หน่วยงามๆ เลย นี่ก็สวนผักสวนครัวแหละครับนี่ ก็เดินดูเดินพาชมอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย เวลาที่ทำแนวอยู่แนวกินเนาะ กินอยู่ง่ายๆ ตามแบบบ้านๆ นี่เนาะ ตามวิถีของปลาปะขายขวดเนาะ พู้นแล้ว นี่ก็หน่วยมะเขือเทศพวง นู่น ต้นตะไคร้นี่ก็มาชำปลูกใหม่ ปะ ชมไปนำกันเรื่อยๆ ครับนี่ แต่ก็มีจุดมุ่งหมายอยู่ครับนี่ นี่จุดมุ่งหมายก็มาถึงแล้ว นี่ครับ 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 ใบเตยเนาะ ใบเตย มีแนวให้ดูหลายอย่างอยู่ ทั้งต้นกล้วย ทั้งใบมะกรูด ต้นมะละกอ แต่จุดมุ่งหมาย ผมจะมาเก็บนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บใบเตยครับ อื้อหือ ใบกำลังพอดีเลยนี่ เอาใบแก่เนาะ ใบข้างล่างนี่ครับ นู่นเดียว อื้อหือ บ่ต้องพิถีพิถัน ใช้มือเด็ดเอาเลย หาย ตามแบบง่ายๆ ตามชอบเฮาบ้านๆ อื้อหือ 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 ส่ำนี้พอดีแล้วครับ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมนูไหน ตามมักตามอยากกินมื้อนี้ก็มาชมติดตามพร้อมกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาส้มมาเนาะครับ ปลาส้มกับปลาตะเพียนนี่ครับ ซื้อมา นี่ครับ รีดเอาเขาที่เม็ดเขานี่เขาใส่ในท้องออกเนาะ มีหลายนี่ ผมบ่มักเม็ดเขาเท่าไหร่นะ นี่ แกะออกจากในถุงเลยครับ อุ่นแล้วปลาส้ม ปลาตะเพียนเนาะ เดี๋ยวจะได้คีบออกมา เอาไปทอดครับ เมนูปลาส้มทอดกรอบครับมื้อนี้ โอ้โห เกลี่ยเคาะๆ ให้เม็ดเขาในท้องออกให้หมด ข้างตัวนี่ก็ลูดๆ ขูดๆ ออกหมดแล้วครับนี่ ให้เหลือแต่ตัวครับ ปลาส้ม วางลงไปเลยนี่ กับใบตองนี่ครับนี่ ตัวกำลังใหญ่ๆ เด้อ บ่แม่นตัวน้อยเด้อครับนี่ นู่น เท่าฝ่ามือแล้วครับนี่ ป๊า บ่ได้กินนานแล้วครับนี่ เมนูมื้อนี้ ปลาส้มทอดกรอบครับ แซ่บนัวแซ่บนัวนำกันเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ้านๆ ยังไงก็แซ่บตามหิวตามอยากครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ปลาส้มชุบแป้งทอดกรอบ นี่ก็เทแป้งใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ลืมถ่ายเนาะทีแรก มาเทซ้ำอีกก็ได้นี่ ใส่ลงไปเลย เน้นแป้ง เน้นแป้ง จะได้กรอบๆ นี่ ใส่ฮอดหาง ใส่ฮอดหัว บุญแล้ว ให้เขาเคลือบ เขาเคลือบความกรอบลงไป นี่ครับ แต่เห็นเทหลายๆ นี่ ว่าแป้งที่เหลือ จะเสียดายแป้งบ่เนาะ บ่ต้องเสียดายครับ บ่ต้องเสียดาย เพราะว่าใส่ลงไปเยอะๆ เลยนี่ เพราะว่าปลาส้มนี่เขามีความชื้นในตัวอยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวเขาจะดูดแป้งทอดกรอบนี่ ให้เคลือบทั่วตัวเนาะ เฮ็ดกินแซ่บนี่มันต้องใช้เครื่องปรุง ใช้เยอะๆ นะครับผม สมุนไพรนี่ รสชาติเขาจะได้นัวๆ นะ บ่แต่เสียดายหลายนี่ มันจะบ่แซ่บถูกปากถึงใจเท่าไรเด้เนาะ นี่ ท้อง ยัดใส่ท้อง ท้องปลาส้มลงไปนำเลยนี่ นี่ แป้งทอดกรอบนี่ จวดจวดพู้นแหล้ว ยัดลงไป เวลากินจะได้กรอบๆ ว้าว ตามมักตามชอบครับ นี่ ด้านนี้กะพลิกมากะใส่แป้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังบ่พอ ตามใจชอบ ขีดแป้งใส่ลงไปเพิ่มอีก นี่ ส่วนหัวยังบ่ถึง ให้มีแป้งเกาะทั่วถึงทุกส่วนของตัวปลาส้ม นี่ปลาตะเพียน ทอดกรอบๆ กรอบทั้งตัว กรอบฮอดก้างในตัวปลาส้มเนี่ย เคี้ยวกรอบๆ กรอบๆ แซ่บๆ นำกันเด้อ ปื๊ด แต่พูดไปพูดมานี่กะใช้เวลานานโพดเนาะ มา เอาลงไปทอดในกระทะร้อนๆ พร้อมกันเลยครับ มา พร้อมทำกินแล้วครับ เปิดเตาแก๊ส ปื้อ เอากระทะใหญ่ๆ เลยครับนี่ หมุนแล้วบิ๊กๆ เลย กระทะนี่ร้อนเร็วอยู่แล้ว ใส่น้ำมันพืชลงไป เพราะว่าปลาส้มนี่ก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ นะ เอามาเพาะใส่ไปทอดนี่จะได้ถึงตัวถึงหัวถึงหางพอดีเนาะนี่นะ เขาจะได้สุกพร้อมกันครับ รอให้ร้อนๆ จักหน่อยเนาะ นี่ก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ย มาใส่ตามไปด้วยนี่ครับ ใบเตย โรย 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 โรยลงไป โรยลงไปบนน้ำมันในกระทะนี่ครับนี่ เพื่อให้ได้กลิ่นหอม ใช้กระจายใบเตยนี่ ให้เขาทั่วกระทะจักหน่อยเนาะนี่เนาะ นี่น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับนี่จะใส่ใบเตยลงไปนี่เพื่อประโยชน์วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้ได้กลิ่นหอม แล้วก็มี จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งเพื่อว่าให้ปลาส้มนี่ติดกระทะเนาะก็มาใช้ใบเตยลงไปรองใบ จะได้ทอดกรอบๆสุกๆได้เนื้อเต็มๆไม่ลอกไม่ร่อนเนาะ นี่ก็เปิดไฟกลางๆแล้วครับ นี่ปลาส้ม ใส่เล็กขีดลงไปเลย ใส่ลงไปทอดใส่ลงไปทอด เฮ้ยน้ำมันร้อนๆพอดี วางไว้ก่อนเลย ก็จะกินตามแบบวิถีง่ายๆบ้านๆนี่ แบบสูตรปลาปะขายขวดนี่ครับทอดปลาส้มทอดกรอบครับมื้อนี้ นะรอให้เขาสุกจักหน่อยเดี๋ยวค่อยพลิกเนาะ เดี๋ยวค่อยพลิกด้าน ไฟกลางๆขนาดอ่อนๆน้อยนึงเลยครับนี่เพื่อยังไงล่ะ เพื่อให้เขาสุกๆบ่ให้ข้างนอกเขาแห้งบ่ให้เขากรอบเขาไหม้เกินไปเนาะ ไฟกลางๆแบบอ่อนๆนี่ครับเลียให้ถึงหัว ก็จะได้สุกกรอบๆทั่วถึงกันทุก หัวถึงหางส่วนกลางตลอดตัวจะได้กรอบๆกินจะได้เคี้ยวกรอบๆจำๆครับ นี่พลิกไปเรื่อยๆนะครับ บ่มีความติดกระทะเลย เพราะว่าใบเตยได้ทั้งความหอมทั้งรองเอาไว้นี่ กระทะไม่ดูด เนื้อปลาส้มเหลืออยู่เต็ม สีสวยๆงามๆเลยครับ นะทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆจะได้แซ่บครับ นะตอนนี้ก็เริ่มกำลังพอดีแล้วเนาะอีกด้านหนึ่งเนาะมาพลิกอีกด้านนี้ โอ้โห นี่นะ แต่ว่าบ่เต็มตัวเท่าไรวะ หางหัก <laughs> จะดูสีสันแล้วก็สีทองแดงดีอยู่ครับนี่ พอแสบพอนัวอยู่ บ่ต้องสีสันสวยงามเท่าไรหรอกเอาแต่รสชาติเนาะกินง่ายๆครับบ้านๆป่ะได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับมาพลิกอีกด้าน ใช่ครับพีเลยครับที่นี่เพราะว่าก็สุกพอดีแล้วอีกด้านหนึ่ง พลิกกลับลงไปนี่แหละใบเตยติดตัวเลยเนี่ย บ่ยากบ่ซ่ายิ่งติดตัวปลาส้มลงไปนี่จะได้กลิ่นหอมเข้าทั่วถึงเลย สีทองแดงอลามเลยนี่ มา หอมหอมแล้วครับจวดจวดอยู่ที่อีกด้านหนึ่งกับบ่นานเท่าไรหรอกครับเนี่ยเท่านี้ก็พอแล้วปิดไฟ พร้อมตักใส่จานใส่ชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้พร้อมอยู่พร้อมกินครับโอ้มมาแซ่บแซ่บแบบวิถีบ้านๆนำกันครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ไปกรองใส่ตะแกรงกรองน้ำมันออกเสร็จเรียบร้อย มาใส่จานบิ๊กๆ ขนาดตัวกลางๆ ของปลาส้มพอดีเลยนี่ จานบิ๊กๆ มาชิมก่อนเลยนี่ ปะ หาไหนดี เอาส่วนหางดีกว่าเนาะ นี่ว่าความกรอบเขานี่ จีนัวๆ ขนาดไหน อื้อหือ กรอบๆ ชอบ ชอบ แจ่มๆ เลย อื้อหือ ได้กลิ่นหอมของใบเตยเข้าไปแทรกนำครับเนี่ย ใช้มือเลยเนาะครับผม อุ้ย ร้อน ใหม่ๆ เนาะ ว้า ร้อนๆ สุดยอด ความส้มของปลาส้มนี่ยังคงที่ ขึ้นชื่อว่าปลาส้มทอดกรอบ นี่ แจ่มๆ เลยครับมื้อนี้ ปลาส้มชุบแป้งทอดกรอบ วับ แซ่บแซ่บ